เรียนรู้ แบ่งปัน สร้างสรรค์ สร้างสื่อ กับครูอุดรสอน Online ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครูอุดรสอน Online นะครับ จะพาคุณครูทุกท่านนะครับมาทำการสร้างเกมแบบ Type an Answer นะครับ ใน quizalize.com นะครับ โดยจะใช้การสร้างเกมนะครับ จาก Quizalize นะครับ สร้างรูปภาพนะครับสร้างรูปภาพจาก Canva แล้วก็สร้างเสียงนะครับ จาก Botnoi เอาทั้ง 3 อย่างนี้มา ประกอบกันนะครับ มาอยู่ใน การสร้างเกมนะครับ Quizalize นะครับ มีวิธีการ อย่างไรนะครับ เดี๋ยว จะ พาทุกท่าน เข้าไป ใช้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็สร้าง ภาพก่อนก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับผมก็ สร้างภาพแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PNG ไว้ 6 ภาพนะครับ ก็จะสาธิตการสร้างภาพด้วย Canva ก่อนนะครับ เอาเป็นภาพที่ 7 นะครับ ภาพที่ 7 เราก็ เพิ่มหน้านะครับ จากนั้น เราก็ มาที่ภาพที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ผมมีภาพที่เป็น ภาพ ปริศนา สำนวนไทยนะครับ ที่เคยใช้ สร้างสื่อ แล้วก็ได้นำเข้ามาใน Canva แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ก็คือ น้ำลดตอผุดนะครับ เราก็ เลือกนะครับรูปต่อไป รูปนี้นะครับ เลือกเข้ามาใน เฟรมนะครับ แล้วเราก็ขยาย ออกให้เต็ม มาคัดลอกเอา ข้อความ จากสไลด์นี้นะครับ เลือกทั้งสองคลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็นำมาคลิกขวาวาง ลงในนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน มันรูปมันบังนะครับ ก็เอาไว้ข้างบนหน่อยก็ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนข้อความนะครับ จากเป็น ภาพนี้นะครับจะเป็นสีซอให้ควายฟังใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ว่า สีซอ สีซอแล้วก็ เว้น ให้เติมนะครับ ให้นักเรียนเติมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟเลยครับ เราเซฟโดยมาที่แชร์ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด เป็น PNG ครับ PNG แต่ถ้า เรา ดาวน์โหลดเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เอา หน้าเฉพาะหน้า 7 ดีกว่านะครับ นี่นะครับ เราก็คลิกหน้า 1 2 3 4 5 ออกนะครับ เหลือเฉพาะหน้า 7 ครับ เสร็จสิ้น แล้วก็ ดาวน์โหลด นะครับ นี่นะครับ มันก็จะไปอยู่ในไฟล์ ดาวน์โหลดนะครับ เอาอีกสักภาพหนึ่งครับ เข้ามา เรารูปอะไรดี เอาตัวนี้ แล้วก็ ชิปกดชิปค้างไว้ก็ได้นะครับ ลากนะครับ ให้ เต็ม ยังไม่เห็นตีนงูเลย ให้เห็นเต็มๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิม มา Copy เอาข้อความ คลิกขวาคัดลอก คลิกขวาวาง แล้วเราก็แก้ไขข้อความ เป็นไก่เห็น ตีนงูนะครับ แล้วก็ วางไว้ครับ แบบนี้นะครับ เอา ลงมาตรงนี้เป็นอย่างไร ก็เข้าครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ดาวน์โหลดนะครับ เหมือนเดิม เพื่อความแน่ใจนะครับเราก็ มาตรวจสอบตรงนี้นะครับ ภาพไหนไม่เอานะครับ เราก็จะ ไม่เซฟเพราะว่าเราเซฟไว้แล้วนะครับ ดาวน์โหลดไปแล้ว 7 ภาพแล้ว แล้วเสร็จ ดาวน์โหลด โอเค อาจจะสับสนนิดนึงนะครับขออภัยด้วย เรามาตั้งชื่อ ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ก็ ไก่เห็น ตีนงู งูเห็น นม ไก่เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งครับ เฉพาะหน้า8นะครับ เฉพาะหน้า8นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด โอเคย้อนกลับมาตรงนี้อีกนิดนึงครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นน้ำลดตอผุดนะครับ เราก็มาตั้งชื่อตรงนี้ว่า สีซอ สีซอให้ ควายฟัง ดาวน์โหลดครับ ทีนี้ไม่ใช่หน้า8แล้วเรามาเลือกหน้า7เอาหน้า8ออก แล้วเสร็จดาวน์โหลด โอเคนะครับนี่คือ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียม ภาพ เตรียมภาพเสร็จแล้ว ต่อไปครับ เรามาเตรียมเสียงครับ เตรียมเสียง โดย ให้เข้าไปที่ Botnoi นะครับ botnoi voice นะครับ เสียง ที่ ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับก็จะมี ขิงก็ราคาก็แรงกิ่งทองใบหยกมีอยู่2เสียงนะครับ อยู่2เสียง เราก็จะใช้เสียง นะครับ เราก็มาดูว่าที่เราเตรียมอันนี้ขิงก็ราคาก็แรง กิ่งทองใบหยกมันก็จะเหลือเสียงที่3 4 5 6 7 8เสียงที่3ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดนะครับ เราก็มาพิมพ์ลงไปนะครับหรือว่าพิมพ์ไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับใน Word เลยครับหรือ Notepad นะครับ พิมพ์ เลยนะครับตรงนี้นะครับ ช้างตาย ช้างตาย ทั้งตัว ช้างตายทั้งตัวเราก็เหลือ ข้อความข้างหลังนะครับ ช้างตายทั้งตัว เวลาจะให้นักเรียน ตอบนะครับ เล่นเกมใน Quizalize นะครับ เราก็จะเว้นว่างไว้นะครับเอาเพียงแค่คำว่าช้างตายทั้งตัวแบบนี้ครับ ก็เลือกเสียงนะครับ เลือกเสียง ผมเอาเสียง เบนนะครับ สร้าง สร้างเสียงเบนนะครับอนุญาต ตั้งค่าเสียงให้ได้ยินด้วยนะครับ ช้างตายทั้งตัว ลองเล่นดูครับ
ช้างตายทั้งตัว
ช้างตายทั้งตัว เสร็จแล้วเราก็ ดาวน์โหลดครับ เปลี่ยนเป็น MP3 นะครับ ผมชอบใช้ MP3 นะครับ ซึ่งใน เว็บไซต์ Quizalize นะครับ ดังนั้นเขาก็บอกว่า MP3 นะครับ ยังไม่เคยใช้ WAV นะครับ ยังไม่ใช้เว็บนะครับ ต่อไปช้างตายทั้งตัว ต่อจากนั้นก็จะเป็นอดเปรี้ยว นะครับ เราก็พิมพ์เลยนะครับ อด เปรี้ยว อดเปรี้ยว มันก็จะต่อด้วยอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ กดสร้างครับ ลองเล่นครับ
อดเปรี้ยว
อดเปรี้ยวแค่นี้เองครับ ดาวน์โหลดเสียง MP3 ตกลง ต่อจากอดเปรี้ยวก็จะเป็น วัวหายครับ วัวหายล้อมคอกนะครับ เราก็ พิมพ์ไปว่า วัวหายครับ เสียงเบนเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบเล่นดู
วัวหาย
วัวหายครับโอเค ดาวน์โหลด MP3 ตกลง ต่อจากวัวหายนะครับก็จะเป็น น้ำลด ก็พิมพ์ว่าน้ำลด นี่นะครับแค่นี้เองครับ สร้าง
น้ำลด
น้ำลดนะครับ ดาวน์โหลด นี่เป็นแค่5 point เองนะครับ เพราะมันคำสั้นๆนะครับ ต่อไปจากน้ำลด ก็จะเป็น สีซอ เราก็พิมพ์ว่า สีซอ สร้าง เล่น
สีซอ
สีซอแค่นั้นเองครับ ดาวน์โหลดครับ ตกลง เรียบร้อยต่อไปสีซอ สุดท้าย ครับไก่เห็นตีนงูนะครับ พิมพ์ไปครับ ไก่เห็น ตีนงู คลุมลากคลุมครับสร้าง
ไก่เห็นตีนงู
ไก่เห็นตีนงู ดาวน์โหลดครับ MP3 ตกลง เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว รูปภาพเรามีแล้วนะครับเสียงเรามีแล้ว ตอนนี้เสียงเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ในเดสก์ท็อปนะครับ เราจะจัดไว้ใน จะสร้างโฟลเดอร์แล้วก็เอาไปรวมไว้ก็ได้นะครับในที่นี้ผมเอาโชว์ไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ต่อไปครับ เราก็ มาที่ Quizalize นะครับ quizalize.com นะครับ อันนี้ยังแบบฟรีนะครับยังเป็นแบบฟรีอยู่นะครับ คราวนี้ เราก็เข้า ล็อกอินเข้าไปก็ได้ ล็อกอินเข้ามาครับ ล็อกอิน ด้วย Google ในบัญชี Google นะครับ ที่เราได้ ทำไว้แล้วได้สมัครไว้แล้วนะครับ นี่นะครับเข้ามา คราวที่แล้วนะครับก็ สร้าง Create แบบ เป็นแบบทดสอบนะครับทดสอบแบบ Multiple Choice นะครับ คราวนี้จะใช้แบบ Try and Answer นะครับ เรามีข้อมูลพร้อมแล้วเราก็มาที่ Create เลยครับ Create แล้วก็ Create New Quiz นะครับ คลิกเข้ามา ก็รอ สักครู่นะครับ เข้ามาแล้วครับ มาถึงตรงนี้ครับ Quiz Title นะครับ เราก็ อาจจะพิมพ์ว่า เกม ต่อคำสำนวนไทย ต่อคำสำนวนไทย เราจะทำกี่ชุดก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราจะใช้ว่าชุดที่ 1 2 3 ก็แล้วแต่นะครับทีนี้ สาธิตเอาเป็นเกมต่อคำสำนวนไทยนะครับ จากนั้นเราก็ไปอัปโหลด ไฟล์เป็นรูปภาพนะครับ ต่อคำสำนวนไทยผมเคยทำเป็นรูปภาพไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ คลิกนี่ครับ ต่อคำสำนวนไทยนะครับ คลิกก็ Open เข้ามานะครับ เป็นรูปภาพ จากนั้นเราก็มาที่ add a new question add a new question นะครับ เข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เวลาในการทำเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ เริ่มตั้งแต่ 5 วินาทีไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง 5 นาที เวลาในการตอบนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเอาแค่ สัก 30 วินาทีในการตอบข้อหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มาที่ question try นะครับ multiple choice ทำไปแล้ว เราก็มาที่ try an answer นะครับ ก็คือพิมพ์ข้อความนะครับ พิมพ์แบบพิมพ์ข้อความนะครับ ข้อที่ 1 ข้อแรกนะครับ เราจะพิมพ์ข้อความลงตรงนี้ก็ได้ นะครับ เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ เรามี รูปภาพ มีรูปภาพขออภัยมีรูปภาพ อันแรกนี่ขิงก็ราข่าก็แรงนะครับ ขิงก็ราข่าก็แรง เราก็ พิมพ์ไปก็ได้นะครับว่าขิง ก็ รา ขิงก็รา จุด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 ต่อไปคืออะไร เพื่อให้เติมนะครับ จากนั้น เรามาที่ add audio to question นะครับ add audio เราก็ไปเปิด อยู่ที่ desktop ของเรานะครับ ขิงก็รา นี่ขิงก็ราเราก็คลิกครับ Open เข้ามาครับ ให้เสียงเข้ามาเรียบร้อย โอเค ตกลงครับ จากนั้นเราก็ไปที่ add image to question นะครับแปลว่ารูปภาพครับ มาที่ choose file รูปภาพของเราจะอยู่ที่ ดาวน์โหลดนะครับพอเราทำจาก Canva ไว้ดาวน์โหลดไปหาขิงก็ราครับ ขิงก็ราตัวนี้ครับ Open เข้ามาครับ เฉลยครับ ตรงนี้ครับ current answer ขิงก็ราก็ต้อง อ๋อตอนนี้ตกลงก่อนนะครับ รูปภาพเข้ามาแล้วครับ แล้วเราก็ต้อง มาเฉลยว่า คาก็ แรงครับ ขิงก็ราคาก็แรง โอเค เรียบร้อย เวลานักเรียนตอบต้องพิมพ์ลงว่าคาก็แรงอย่างนี้นะครับ ต่อไปไปเพิ่มข้อที่ 2 ครับ เพิ่มข้อที่ 2 Add a new question โอ้ เห็นข้างล่างครับ ข้อที่ 2 ครับ เราก็เลือกเป็น Try an answer เหมือนเดิมครับ ข้อที่คำที่ 2 นี่คือ กิ่งทองใบหยกครับ เราก็ พิมพ์ กิ่งทอง นะครับ พิมพ์เฉลยไว้ก่อนก็ได้ ใบหยก กลับมาที่ question เพิ่มเสียง นี่นะครับ โค้ดไฟล์ mp3 นะครับ หรือเราจะใช้การบันทึกเสียงเราเลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเอาเป็น จาก botnoi voice นะครับ ที่เราได้บันทึกไว้นะครับ มาที่ Desktop ที่บันทึกไว้ที่ Desktop ครับ อะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้ กิ่งทองนะครับ กิ่งทอง กิ่งทองใบหยก นี่ครับ กิ่งทอง Open เข้ามาครับ ในเรียบร้อย โอเค ต่อไปก็แปลรูปภาพครับ ชุด รูปภาพ รูปภาพเราอยู่ที่ดาวน์โหลดกิ่งทองใบหยก นี่กิ่งทอง โอเค ได้แล้ว 2 ข้อนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เรา นายโอเค รูปเพิ่งมานะครับ ก็จะมาช้านิดนึงถ้าเป็นรูปภาพนะครับ Try and answer ภาพที่ 3 ก็จะเป็น ช้างตายทั้งตัวนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปครับ ช้างตาย ทั้งตัว ต่อด้วยอะไรนักเรียนครับ ต่อด้วย เอาใบ บัวมาปิด นี่นะครับ จากนั้นเราก็ add นะครับ shoot by mp3 ไฟล์ mp3 ของเรานะครับ ผมไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ช้างตายทั้งตัวตรงนี้นะครับ Open เข้ามาครับ มาแล้วช้างตายทั้งตัวนะครับ ต่อไปก็ไป Add Image Choose File อยู่ที่ดาวน์โหลด ช้างตายทั้งตัว นี่ช้างตายทั้งตัวครับ แล้วก็เข้ามา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้รูปภาพ ดาวน์โหลดเข้ามา ก็จะเป็นไนนะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ในช่วงนี้ผมขออนุญาต ตัดนะครับ ไปทำให้เสร็จ ทุกข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ ขอไปทำข้อที่ 4 5 6 7 8 ต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
รอสักครู่ครับ
โอเคนะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ 8 ข้อคำถามนะครับ ใช้ เสียง แบบจาก botnoi voice นะครับ ใช้เสียงสังเคราะห์ AI botnoi voice และก็ ใช้รูปภาพจาก Canva นะครับ สร้าง เรามาดูนะครับว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ 8 ข้อคำถามนะครับ 8 question นะครับ เรียบร้อยแล้ว เรามาดู จะเป็นอย่างไรนะครับ เข้ามาที่ preview นะครับ student preview ครับ คลิกเข้ามาครับ พอนักเรียนเข้ามานักเรียนก็จะเริ่ม start ครับ เริ่ม คลิกฟังเสียงครับ
ขิงก็รา
ขิงก็รา นักเรียนก็จะตอบว่า อาก็แรง กด submit ครับ เหลือเวลาอีก 19ถูกต้อง ดูข้อต่อไปครับ คลิกฟังครับ
กิ่งทอง
กิ่งทองก็จะพิมพ์ว่า ใบยก submit ถูกต้อง ข้อต่อไป คลิกฟัง
ช้างตายทั้งตัว
ช้างตายทั้งตัวเอาใบ บัวมา ปิด กด submit ถูกต้อง ข้อต่อไป ฟัง
อดเปรี้ยว
อดเปรี้ยว อดเปรี้ยว ไว้กิน หวาน submit ถูกต้องอีกแล้วครับ ข้อต่อไปครับ คลิกฟังเสียง
วัวหาย
วัวหายก็ต้องล้อมคอกครับ กด submit โอเค ถูกอีกแล้วครับ ต่อไป next คลิกฟังเสียง
น้ำลด
น้ำลด น้ำลด ต่อ พุท submit ครับ ถูกต้อง ข้อต่อไป คลิกฟัง
สีสอด
สีซอก็ต้องให้ควายฟัง คลิก submit โอเค ต่อไป ฟัง
ไก่เห็นตีนงู
ไก่เห็นตีนงู งูก็ต้องเห็นนมไก่สิครับ submit โอเคนะครับ ครบแล้วนะครับ ครบแล้วทั้ง 8 ข้อนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณครูนะครับว่าจะทำกี่ข้อนะครับ จะใช้เวลาจะตั้งเวลาเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้พิมพ์ได้ทันนะครับ เราก็คงจะต้องตั้งเวลาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ อย่าง 30 วินาทีนี่ก็เหลือๆนะครับ เหลือๆ ถ้าเราจะให้มา 20 วินาทีนี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ เป็นคำถามที่ง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่คือการใช้ Quizalize นะครับ เว็บไซต์ Quizalize สร้างเกมนะครับ โดยนำเอา Canva นะครับมาสร้างรูปภาพนะครับประกอบ และก็บันทึกเสียงหรือใช้เสียงสังเคราะห์ AI จาก Botnoi นะครับ จาก Botnoi นี่นะครับ botnoi voice นะครับ ก็ถ้าใครใช้ botnoi voice นะครับ ก็จะไม่ต้องใช้เสียงตัวเองนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์นะครับที่สร้างเสียงได้เหมือนคนจริงๆมากที่สุดนะครับ เสียงมีเสียงให้เลือกหลายเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชาย เสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่นะครับ เสียงเด็กหญิงเด็กชาย เสียงตามภาษาถิ่นนะครับ ภาษาเหนือถิ่นเหนือนะครับ ใต้อีสานนะครับ มีหมดเลยนะครับใน botnoi voice นะครับ ก็เข้าไปใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นคุณครูนะครับ เป็นคุณครูก็สมัครเข้าใช้ฟรีนะครับ ถ้าเป็นคุณครูเป็นนักเรียนนะครับ ผมก็มี คลิปวิดีโอนะครับ สอนวิธีใช้ไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์นะครับ การใช้ botnoi voice ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ เราเอามาบูรณาการเราเอามาสร้างในการสร้างสื่อการสอนสร้างเกมนะครับ ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่คุณครูสามารถที่จะนำมาใช้กับนักเรียนนะครับ เป็นในรูปแบบปฏิสัมพันธ์นะครับ ในรูปแบบ Active Learning นะครับ ฝากนำไปใช้กันนะครับคุณครูครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องครูอุดรสอนOnline เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสื่อการสอนนะครับ มาแนะนำคุณครูมาสาธิตให้กับคุณครูได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ